สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโมวา อาร์ เอส Super นะครับ นะครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ รถเอกสารพร้อมแล้วนะครับ ป้ายทะเบียนครบแล้ว ภาษีเต็ม หกหก นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูภายนอกคร่าวๆกันก่อนนะครับ นะครับ ไฟหน้านะครับ สเตนเล่แท้นะครับ ไฟเลี้ยวแท้นะครับ มีมีเทียมไม่กี่ชิ้นครับ นี่เป็นงานบิ้วใหม่นะครับทำสี ชุดเรือนไม้นะครับ ไฟออกครบไม้ขึ้นนะครับ น้ำมันดี ไฟเกียร์ขึ้นหมดทุกจุดนะครับ ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ครบนะครับ ไฟบงไฟเบรกครบหมดนะครับ ดูนะครับ นะครับ นะครับ ข้างในเครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ ทำใหม่ทั้งระบบนะครับ เสื้อฝายิงทรายนะครับ ลูก standard นะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่น็อตตัวนี้นะครับ นะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่ ขึ้นล้อใหม่ ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ ทีเดียว ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดินเบานิ่งๆ นะครับ ของเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่อเป็นท่อแค่ท่อรองนะครับ ครับ เนี่ยครับ จบข่าว